สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จันเจ้าเมืองช้างก็พาท่านผู้ชมมาดูตั๊กแตนปาตังก้าอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้เรามาเก็บไข่ตั๊กแตนเป็นรอบที่สี่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้หญ้าตั๊กแตนกินก่อนนะคะ แล้วเราจะค่อยเก็บไข่ตั๊กแตนกันค่ะ ตอนนี้หญ้าของน้องตั๊กแตนก็หมดไปแล้วนะคะ เหลือแต่ท่อนกินดีมากเลยค่ะ ช่วงนี้คือเป็นช่วงเติบโต ช่วงช่วงวางไข่ ตั๊กแตนก็จะกินเยอะมากค่ะ กินทั้งวันทั้งคืน กินอิ่มแล้วพัก ตื่นมาก็หิวก็กินอีก คือตอนนี้ตั๊กแตนก็กำลังวางไข่นะคะ เราเก็บเป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สี่ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าเราจะเก็บไข่ในแบบไหนและไข่ตั๊กแตนมันเป็นยังไง คือตั๊กแตนจะจะวางไข่ไปที่ในทรายนะคะ กระบะทรายที่เราเตรียมไว้ให้ตั๊กแตน จะสังเกตเห็นว่าตั๊กแตนมันจะอยู่บนกระบะทรายนะคะ คือมันจะแทงเออแทงแทงไปในในทรายนะคะ ก็มีหลายกระป๋องนะคะที่เราวางไว้ให้ตั๊กแตนได้ไข่ แต่บางทีก็ไม่ไข่ใส่กระป๋องให้เรานะคะ ไข่ใส่พื้น ซึ่งเราเลี้ยงตั๊กแตนนี้เราต้องทำความสะอาดพื้นตลอดเวลานะคะ ถ้าไม่งั้นตั๊กแตนจะไข่ลงพื้นค่ะ เอ้ยหมายถึงไข่ลงลงลงมูลตั๊กแตนนะคะ ลงที่ของมันอีกเดี๋ยวเราจะพามาดูตรงนี้นะคะ ก็พากันซ้อนสองแล้วก็วางไข่ไปเลยค่ะ ตัวผู้จะอยู่ข้างบนนะคะ ตัวเมียจะอยู่ข้างล่าง ตัวเมียจะโตกว่าตัวผู้นะคะ สีเหลืองๆคือตัวนี้คือตัวเมียนะคะ ตัวผู้ เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ สีเหลืองๆนี่คือตัวผู้นะคะ ตัวเมียก็จะเป็นแบบสีแดงๆค่ะ อืม จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราทอด ทอดตั๊กแตนนะคะ ตั๊กแตนทอด ตัวถ้าทอดใหม่ๆสดๆเลยคือ ตัวผู้จะออกเป็นเหลืองๆ ตัวเมียจะออกเป็นแดงๆนะคะเยอะมากเลยนะคะ ไอ้กรงนี้เราเลี้ยงประมาณสี่ขีดนะคะ เดี๋ยวก็จะได้เวลาเก็บตัวตั๊กแตนแล้วนะคะ ซึ่งตัวตั๊กแตนปาตาก้านี้มีอายุที่อยู่แค่หกสิบวันนะคะ แล้ววางไข่เสร็จตั๊กแตนก็จะทยอยตายนะคะ ชมบรรยากาศกันนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไข่แล้วจะจะถ่ายให้ดูนะคะว่าไข่ตั๊กแตนมันมีลักษณะยังไงเก็บยังไงค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ชมบรรยากาศของตั๊กแตนก่อน ซึ่งมีบางตัวอาจจะ ตั๊กแตนมันก็จะมีการแบบเออถ้ากินไม่อิ่มแล้วก็จะกัดกันนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวตั๊กแตนบางตัวที่มันอ่อนแอก็จะตายได้ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูไข่ตั๊กแตนกันนะคะ เราได้กระบะ กระบะทรายที่เราใส่ไว้ให้น้องตั๊กแตนไข่แล้วนะคะ เราก็เอาออกมาทำการ เทออกเพื่อที่จะดูไข่ตั๊กแตนนะคะ เก็บไข่มัน กระบะนี้ว่าเราจะได้เท่าไหร่มาดูกันนะคะ นี่ สังเกตเห็นนี่นี่คือไข่ตั๊กแตนนี่ ประมาณ นี่ค่ะไข่ตั๊กแตนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แท่งยาวๆอย่างนี้ ซึ่งข้างในก็จะมีเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นฝักตัวเล็กๆ มีหลายฝัก หนึ่งฝักไหมอะหนึ่งฝักมันมีหลายตัว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆ ใกล้ๆอันนี้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแท่งเล็กๆอยู่ข้างในฝักตั๊กแตน หนึ่งฝักก็จะมีหลายตัวมากค่ะ แล้วก็ทำการเก็บแบบนี้ คุ้ยหาในดินนี่แหละค่ะ ไข่มันก็จะเป็นแบบแท่งๆ เก็บมาได้เดี๋ยวเราจะเอาไปร่อนทรายออกนะคะ ร่อนทรายออกหน่อย แล้วก็จะส่งให้ลูกค้า ที่ต้องการไข่ตั๊กแตนไปเพาะเลี้ยงต่อค่ะ นี่ แล้วก็จะเจอแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นแท่งๆ แล้วเราก็ทำการใส่นี่คือเครื่องร่อนของเรา <laughs> ทำการร่อนไข่ตั๊กแตน
ร่อนดีไซน์ออก
ร่อนดิน เอาดินออกนะคะ แบบนี้ ตึ๊ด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 ร่อนไป คือเราก็พยายามเอาทรายออกให้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จะมากได้ เพื่อที่เราจะจัดส่งให้ลูกค้า ซึ่งไข่ตั๊กแตนนี้เองเราก็ขายขีดละเก้าร้อยบาทนะคะ รวมส่งมีเก็บปลายทางด้วยค่ะ
แค่นี้
แล้วเราก็หาไข่เสร็จแล้วเราก็เติมความชื้นให้กับดินหน่อยนะคะ ว่าตั๊กแตนก็ชอบแบบวางไข่ในที่ชื้นหน่อย แล้วก็เอาน้ำเทหน่อย แล้วก็ตักใส่กระป๋องคืนเอาไปให้น้องตั๊กแตนไข่ต่อนะคะ คือบางกระป๋องก็จะได้ประมาณนี้ บางกระป๋องก็จะได้เยอะ เป็นขีดเลยก็ได้นะคะ หนึ่งกระป๋องนี้ได้เป็นขีด แล้วแต่น้องตั๊กแตนจะจับจองพื้นที่ว่าตัวเองอยากไข่กระป๋องไหนนะคะ แล้วก็ร่อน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  มาดูตัวนี้เต้นเต้นจะเป็นยังไงบ้าง
อันนี้
เยอะหรือไม่เยอะ อุ๊ย เยอะหรือไม่ เหมือนจะเห็นว่าเยอะนะคะ นี่ ชึบ นี่ เราจะมองเห็นได้นี่ ตรงนี้เป็นจุดจุด นี่ค่ะ ไข่ตั๊กแตน ตั๊กแตนปาตังกา นี่ นี่ค่ะ เอ้ย ไข่มัน เก็บเก็บเก็บ
อันนี้เยอะอยู่
กระบะนี้ก็เยอะอยู่นะคะ กระป๋องนี้เยอะ
ขัน
คือคันเยอะค่ะเดี๋ยวเราก็พาท่านผู้ชมมาทำการรู้จักไข่ตั๊กแตนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอตัวเก็บไข่ตั๊กแตนเพื่อส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะ
เอฟ ซี ถูกหวยบ้างไหมครับ
วันนี้เราก็ไม่ถูกหวยหรอก หวยไม่ถูกเก็บไข่ตั๊กแตนขายต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ